ลมพัดผ่านคืนวันหัวคนทั้งบ้าน ชุมพลยังฮักคือเก่า ที่ว่าผมกินยาพิษซองอ่ะเอา สวัสดีครับพี่ๆทุกคนเนาะทักทายกันครับกับตัวเลขเด็ดอาม่าเนาะอาม่างวดที่ผ่านมาก็บอกเลยนะครับ52ตรงๆครับบ่ต้องกลับงวดก่อนก็37ครับพี่งวดพุ่นก็ออกครับออกมา3งวดติดแล้วครับพี่เอ้ยแต่บ่มีคนซื้อนำมือจะได้บุ นะครับเลขก็8โตนึงครับบ่ได้หลวงได้หลายหยังครับ8โต10โตนี่โอ้เข้าซุงวดนี่มัน หาบ่ได้อะเด้ครับเพิ่นให้มาเร็วครับงวดนี้เพราะเพิ่นสิไปต่างประเทศครับงวดหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่ วันที่16นะครับ ธันวาคมพ.ศ. 2568ครับส่งบ่อยพี่ทุกคนนะครับกับเลขเด็ดอาม้านะครับเป็นเลขวินเพิ่นเนาะ เลขวินนะครับเป็นเลขวินอาม้าครับเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ22หลักฐานนี่ครับหลักฐานนี่ มีหลักฐานอยู่เลยครับเดี๋ยวหาว่าตัว เฝ้าให้ครับทุกคนจะได้ไปซื้อกันเฮ้ย โอ้ เจ้าสิอยู่ใส่ หรือไป ทำได้บ่นะ ลมพัดผ่านคืนวันหัวคนบนบ้าน ยังฮักคือเก่า นี่ครับ ถือก็ว่าถือกันมาพี่พิษสิว่าถืออะไรนะ สวัสดีครับสวัสดีครับผมอยากให้ได้ไปซื้อกันไปเนาะ อย่าบอกใครเด้อ ว่าเลขมันเข่าบนเข่า3งวด4งวดนะครับ วงผิดโตครับถือโตก็ได้เงินนะครับผม อ๋อข้อมูลมีอยู่ครับลืมไป สวัสดีครับพี่สวัสดีทุกคนนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับแนวทางดีมาฝากกันเนาะอยากให้ทุกคนมาเชื่อมั่นในแอดมินเนาะเพราะว่าเลขที่บอกมาบ่เคยตัวนะครับบอกคือความจริงเท่านั้นอยู่ที่ผู้ใดสิรับได้รับบ่ได้แค่นั้นเองครับผมอยากให้รับได้เด้อถ้ารับได้ก็ได้เงินครับรับบ่ได้ก็บ่ได้เงินแล้วครับ ผมมาตะเวนครับวันนี้ผมมันครับ ผมมันโพลิมาเตเว่นครับผมมาเร็วนะ ผมมีข่าวสิบอกนั่งครับพี่ผมมีข่าวดีสิบอก ผมเลยมาตะเว่นครับให้พี่รับฟังข่าวดีผมก่อน ข่าวดีดีครับพี่น้องข่าวดีดีครับ พี่อดุลก็ได้มาเลยนะครับมือแรกของพี่อดุลไปเด้อพี่อดุลเต็มๆเลยครับ52บ่ต้องกลับครับเนี่ย นี่ครับเลขวินนามาครับ เห็นบ่ครับ ไปได้ครับ เข้าบนเข้าล่างได้เลยครับเลขวินเพิ่น อ่ะเข้าเรื่องดีกว่าครับพี่งวดนี้ครับงวดประจำวันที่16นะครับ งวดประจำวันที่16เนาะ ได้52มันบ่ครับดีใจด้วยครับผม ผู้ใดๆก็ดีใจนำล่ะพี่เอ้ยบ่มีหยังดอกผมนั่น บ่ได้คิดอิหยังมากมายได้ก็ดีใจนำบ่ได้ก็เริ่มใหม่ซั่นตั่วครับมันจะไปยึดติดมันทุกข์ครับ นั่งหน้าเอากระดาษให้ข่อยแหน่นั่งอย่าลูกไปเอากระดาษข่อยได้เด้อ ข่อยไล่แล้วข่อยลุกยากวะเอากระดาษข่อยแหน่เด้อ คือผมมีข่าวจะบอกเล่าข่าวก่อนข่าวดีจะบอกครับคือ หลังจากนี้นะครับผมจะไม่ได้อยู่บ้านนะครับพี่ผมก็จะได้ไปที่อื่นเนาะไปค้าไปขายทางอื่นนะครับช่วงนี้ก็จะไม่ได้อยู่บ้านเนาะก็จะไปอยู่นอกพื้นที่เนาะก็หวังว่าไปที่ไม่มองไม่ก็สิมีโชคมีลาภเนาะเลขก็สิได้หลายตัวเด่นๆมาฝากกันเนาะบัดนี้เนาะปกติออกจากพื้นที่แล้วมันมีตังมันแม่นมันหาบนะครับเราจะมีทีมงานประมาณ 4 5 6 คนนะครับ เราไปกับช้างเนาะปีนี้ไม่ได้ไปส่วนตัวนะครับเอาสร้างไปเที่ยวหาเงินนะครับไปขายของ นะครับขายสอยขายแหวนนะครับไปล่มเครื่องล่างของขลังจังหวัดอื่นนะครับผมกะปีนี้อาจสิมีเฮงมีปังครับปวกจอมปลวกใดเด็ดวัดใดดังนะครับรับรองเจอกันแน่นอนครับปีนี้ นะครับได้เลขเด็ดจากผมแน่นอน 100% เนาะออกจากบ้านนะครับ อายุ49ปีผมตกว่าดีครับพี่ขาผมหักนะครับผมปี49ที่ผมตกอะผมเรียนดูแล้วผมติดตกเลขไม่ดีครับอ่ะต่อไปนี้มีแต่เลขดีๆครับพี่รวยๆครับ จริงๆหวยเนี่ยให้เข้าทุกงวดนะพี่นะครับถ้าจะเอาเหมือนคนอื่นเขานี่คือกูรูผมเนี่ยเข้าไม่ต่ำกว่าคนหนึ่งหรือ2คนหรือ3คนนะ ฮะ แต่ก็ยังว่าแล้วครับบอกไปกับ2ไพ่เบียร์ได้เสียตำลึงทองครับบอกไปคนตัวกันเอา จัดไปครับพี่
แล้วก็นะ ต่อไปนี้ไม่ใช่เพียงแค่บัวตองนะคะแม่นะคะ
อ่ะโอเคครับแคปหน้าจอครับพี่10ชุดนะครับยังไม่หลุดนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่4ครับพี่ แคปหน้าจอครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมยังไม่หลุดนะครับวันนี้เป็นงวดที่4เด้อ ยังไม่หลุดนะครับพี่เล่นแค่นี้ก็ได้ตังค์พี่บนล่างแค่นั้นแหละนะครับไม่ต้องถึง20-30ชุดหรอกพี่ แล้วครับก็ได้ตังค์แล้วครับถ้าเข้าทุกงวดยังไงก็ไม่ขาดทุนนะครับมีกำไรทุกงวดอยู่แล้วครับไม่ค่อยถูกเลขปิดลับด้วยนะครับ ก็ฝากละกันเนาะพี่บ่หลายหรอกครับ10ชุดเองนะครับนะฮะ งวดที่4นะครับ หลักฐานมีนะครับหลักฐานมี งวดที่4นะครับเด้อบอกไว้ก่อนนะครับ ระวังนะฮะเลขระวังของแกเนาะเลขระวังแกระวัง32แกบอกว่างั้นนี่ อยู่ในใจเสมอ
อะไรไง เขาไปทุกคนแล้วเขาลืมกดเงินไม่กู ที่กลับเพื่อนไปกดให้อยู่
โอ้สิไปตัดหยังเดี๋ยวนี้เขาจะไปหาเงินหาทองอย่ามาตัดผมตัดไฟงามปานนี้
เออเออเออ
ไผอยากตัด
ได้ละ
โอ้ตายตายตะกี้เฮ็ดหยังอยู่จังบ่ตัด จนทีนี้บ่แห้งแล้ว ขอดูงวดที่ผ่านมาได้เลยครับได้เลยจัดไปครับจัดไปจัดไปครับ นี่งวดที่ผ่านมา <laughs> เบิ่งงวดที่ผ่านมาครับ นี่ครับเราเน้นเฉพาะเลขวินนะครับเห็นไหมระวัง52ครับ52ครับเลขวินเรามี93752ครับก็มี93 97นะ95แล้ว92แล้วก็วินไปเรื่อยครับ37นะครับ37 37นะครับแล้วก็37แล้วก็37แล้วก็35นะครับพี่37 35แล้วก็32แล้วก็75นะครับ แล้วก็72แล้วก็52ครับ ใช่ไหมฮะ แกบอกระวัง52มาด้วยกันครับ5กับ2เห็นไหมครับเลขออก52เห็นไหมครับนี่คือเลขวิน5ชุดนะครับ วินให้ครบทุกตัวจะมี52เลขทั้งหมดวินแล้วจะได้10ตัวนะครับจะได้10ชุดพอดี นะครับเข้า52งวดถัดไปครับแต่ งวดที่ผ่านมาครับผมมี9มี3นะครับเห็นไหมฮะมี9มี3มี7มี5มี2เลขออกอะไรครับเลขออก37ใช่ไหมครับเลขออก37ไหมครับผมงวดที่ผ่านมาเลขออก37เนาะ แม่นบ่ครับ มี9นะครับวินก็วินอย่างนี้ครับผม93นะครับ97นะครับ95 92แล้วก็มา37ครับพี่37นะครับ37นะครับพี่37แล้วก็35แล้วก็32ครับ75แล้วก็72แล้วก็52ครับเข้า2นะงวดที่3ครับพี่ อ๋อเข็มพรไม่ได้คุยกันเลยครับพี่ นะครับผม เป็นสูตรอันนี้ผมแนะนำให้เล่นบนล่างครับผมไม่จำกัดว่าบนหรือล่างเนาะผมแนะนำให้เล่นบนล่างครับ ผมแนะนำให้เล่นบนล่างเด้อ นะครับแต่หลักๆเนี่ยจะเข้าตารางตลอดนะครับล่างบนล่างบนสลับกันอยู่แบบนี้เนาะ ในชุดก่อนหน้านี้งวดแรกครับเนี่ย งวดก่อนที่ออก37เลขออก87ใช่ไหมครับนี่ฮะเห็นไหม ครับเน้น0กับ7ครับเลขออก87ใช่ไหมครับ เห็นบอ เนี่ยฮะนี่คืองวดแรกนะครับที่แกให้มานะครับมี1มี5มี8มี0มี7ครับเลขออก8อะไรครับ87ครับมี15มี18ครับผมมี10มี17มี58นะครับผมมี58เนาะแล้วก็ไปวินตัวสุดท้ายคือ80แล้วก็87ครับ นี่เป็นงวดที่แรกนะครับแกให้มา3งวดติดเนาะเข้าหมดทุกงวดนะครับยังไม่หลุดครับงวดนี้เป็นงวดที่4นะครับผม งวดที่4มากบ่มากกับโบโหนะครับแต่ที่รู้มาแล้ว3งวดติดยังไม่หลุดนะครับ อันนี้เป็นงวดที่4ครับพี่ ของผมงวดนี้ผมเด่น2กับ3นะ1 2 3เนาะ เมียตัวเด่นจับมาชนได้ตังค์แน่นอนครับ เพราะงวดที่ผ่านมาเด่น3 4 5ครับ เลขออก54ครับ เลขออก52ครับ ถ้า3มา2มาก็แค่นี้ครับพี่ระวังเบิ้ล33 22ตัวเดิมเท่านั้นเอง โอเค เนาะการันตีได้พี่ไม่โกหกหรอกเนาะกะ บ่ตัวนะครับพี่ตัวไปยังไม่มีประโยชน์กี่ตัวนะครับตัวไม่ได้ประโยชน์ตัวตรงยังเขาก็ว่าเขาครับผิดก็ว่าผิดเนาะส่วนพี่อดุลก็เต็มๆพี่อดุลมาบนมาล่างมาบนเลยครับ52ตรงๆ ตอนเย็นนะครับพี่อดุลได้ลงให้เด้อ นะครับ ย้ำมือแรงเดี๋ยวลงของพี่อดุลให้นะครับผม ย้ำมือแรงเดี๋ยวลงพี่อดุลให้ครับพี่อดุลครับพี่อดุลเนี่ย นี่ก็9ชุดครับ เพราะว่าเลขของผมน้อยมากเลยนะครับเนี่ยอย่างพี่อดุลเนี่ย9ชุดเนี่ย นะครับน้อยอ่ะบอกเลยว่าเลขน้อยมากครับ กูรูน้อยด้วยเลขแม่นด้วยนะครับไม่ได้โม้นะครับ อาทิตย์หนึ่งเข้ามาดูครั้งหนึ่งก็ยังได้เลยนะครับพี่ เนี่ยงวดวันที่เท่าไหร่เนี่ย1 ธันวาคม68ออก52เห็นไหมฮะ เห็นไหมแหมเดี๋ยวหาว่าผมกี่ตัวอีก แม่นก็ว่าแม่นแล้วนะครับพี่ อ่ะโอเคครับมื้อนี้ซ้ำนี่แหละครับอย่าบอกหลายเลยเถอะนะครับอยู่ดีมีแห้งสุขุทุกคนครับบ่เจ็บบ่จนบ่ได้ทุกคนบ่จนกว่าไผนะครับมีเงินมีทองใช้ อ๋อพี่ไม่ได้เซ็นบัตรทอง พี่บ่ได้เซ็น บัตรทองครับอ๋อครับผม วันนี้ไปหูดบัตรคนจนมาครับบัตรคนจน โอ้จะได้อยู่บ่อยู่ก็ได้บัตรคนจนนะหมู่จังวะเกิดปันหัวสิแตกออกบอกบ่ถูก บัตรคนจนครับบัตรคนจน โอเคครับพี่รักษาสุขภาพด้วยครับวันนี้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับบ่เจ็บบ่จนบ่ได้คนบ่จนไผครับร่ำรวยเงินทองวันนี้ สวัสดีครับพี่มื้อแลงยังพ้อกันใหม่เนาะครับผม